อ่าเรามาเรียนเรื่องการบวกกันนะคะ การบวกนะคะก็คือการที่เอา ตัวเลข ทั้งหมดนะคะ เอามารวมกัน เอาตัวเลขทั้งหมดมารวมกันนะคะ อ่า เอาตัวเลขทั้งหมดมารวมกันนะคะ เดี๋ยวจะครูจะมีโจทย์มาให้นะคะ โจทย์ก็คือข้อที่หนึ่ง สมมุติว่าครูให้โจทย์มาว่า เจ็ดบวกกับห้าเท่ากับเท่าไหร่นะคะอ่ามาดูวิธีทำกันนะคะ มาดูวิธีทำ อ่ะ ตั้งอะไรก่อนคะ ตั้งเลขอะไรก่อนตัวข้างบน ตั้งเลขเจ็ดก่อนนะคะ เพราะว่าเจ็ดอยู่ข้างหน้า ให้ตั้งเลขเจ็ดก่อนนะคะ แล้วก็บวกด้วยตัวอะไรคะ บวกด้วยห้านะคะ เพราะว่าตัวตัวเลขห้าอยู่ข้างหลังนะคะ บวกด้วยห้า เลขห้าตั้งข้างล่างนะคะ เลขเจ็ดไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็ขีด อ่ะ ก่อนที่เราจะทำการบวกนะคะ ครูจะมี กฎมาให้นะคะ กฎของการบวกนะคะ ครูคิดมาเองเลย อ่ะ ครูจะให้เรานะคะ สูตรลัดเลย อ่ะ ครูจะมีสูตรมาให้ ข้อที่หนึ่ง นะคะ ให้เราเอาตัวเลข เอาตัวเลขนะคะที่มาก ไว้ในหัวใจ อ่ะ ครูวาดหัวใจ อ่ะ เอาตัวเลขที่มากไว้ในใจนะคะอ่ะ ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง ให้เราชูนิ้วขึ้นมา ให้เราชูนิ้วขึ้นมานะคะ ให้เท่ากับ ให้เท่ากับนะคะจำนวนที่เอามาบวก ให้เท่ากับจำนวนที่เอามาบวก แต่ครูจะเขียนลัดให้นะคะ เพราะว่าครูเขียนไม่พอ อ่ะ ให้เท่ากับจำนวนที่เอามาบวกนะคะ อ่า ข้อที่สาม ข้อที่สามนะคะ ให้นักเรียนนับต่อ จาก เลข ที่อยู่ในใจนะคะ ที่อยู่ในใจ อ่า ในใจอยู่ตรงนี้นะคะ ให้เรานับต่อไปเลยนะคะ อ่า มาดูกันนะคะ กฎข้อที่หนึ่ง อาจจะมาดูการบวก กฎข้อที่หนึ่ง เอาตัวเลขที่มากไว้ในใจ อ่า ตัวเลขที่มากคือตัวเลขอะไรคะ ตัวเลขเจ็ด อ่า ตัวเลขเจ็ดก็คือตัวนี้นะคะ เอามาไว้ในหัวใจของเราเลย เอามาใส่ไว้เลยนะคะ ในหัวใจของนักเรียนนะคะ อ่า ข้อที่สอง ข้อที่หนึ่งเสร็จแล้ว ข้อที่สองปุ๊บ ชูนิ้วขึ้นมาให้เท่ากับ จำนวนที่เอามาบวกนะคะ อ่า จำนวนอะไรล่ะคะที่เราเอามาบวก เลขห้านะคะ เราเอาเลขห้ามาบวกนะคะ ตัวนี้เราเอาไว้ในใจแล้วเราตัดออก อ่า เหลือตัวนี้เราเอามาบวกนะคะ ข้อที่สอง อ่า ชูนิ้วขึ้นมา ชูนิ้วขึ้นมาให้เท่ากับจำนวนที่เอามาบวกก็คือ ห้านะคะ ครูชูขึ้นมาห้านิ้วปุ๊บ ครูชูมาแล้วห้านิ้วเห็นไหมคะ อ่า มาดูข้อที่สามต่อเลย ให้นักเรียนนับต่อจากตัวเลขที่อยู่ในหัวใจอ่าตัวเลขที่อยู่ในหัวใจของเราคือเลขอะไรคะ เลขเจ็ดนะคะ ในหัวใจของเราคือมีเลขเจ็ดอยู่แล้วปุ๊บ มาดูข้อที่สามให้เรานับต่อไปเลย นับต่อไปเท่าไหร่คะห้านิ้ว เห็นไหมคะครูทำนิ้ว นับต่อไปเลย มีเจ็ดแล้วในใจปุ๊บ เจ็ดแล้วก็แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็สิบสองอ่า นับต่อจนหมดแล้วเห็นไหมคะ ในมือของครูไม่มีตัวเลขอะไรที่ชูขึ้นมาแล้วนะคะ ฉะนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ สิบสอง โอเค เสร็จแล้วค่ะ อ่า มาดูข้อที่สองกันนะคะ ข้อที่สองนะคะ ครูจะให้ตัวเลขมาสอง สองหลักนะคะ ครูจะให้มาว่าสอง เออ สอง เลขสองนะคะ ก็คือ ยี่สิบสาม บวกกับ สามสิบสี่ อ่ะ ข้อนี้จะยากขึ้นมานิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นตัวเลขสองหลักนะคะ สองหลักปุ๊บ ครูเอามาตั้งไว้ อ่ะ ครูวิธีทำ อ่ะ ครูใส่วิธีทำแล้วนะคะ อ่ะ วิธีทำ ขั้นตอนแรกนะคะ ที่เอามาตั้งไว้ตัวแรกก็คือเอาตัวข้างหน้ามาตั้งไว้ก่อนนะคะ ตัวข้างหน้าเสมอนะคะ มาวางไว้ข้างบน บวก บวก เครื่องหมายบวกนะคะ เครื่องหมายบวกอยู่ตรงนี้ บวก เอามาตั้งไว้ด้วยนะคะ บวกกับอะไรล่ะ ตัวข้างหลังคือตัวอะไรคะ สามสิบสี่ อ่ะ บวกกับ สามสิบสี่ อ่า มาดูกันนะคะ บวกกันเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ ถ้าสมมติว่านักเรียนดูแบบนี้ นักเรียนจะไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์เลยนะคะ เพราะมีตัวเลขเยอะมาก ตัวเลขอะไรก็ไม่รู้เอามาวางไว้นะคะ ตัวเลขเยอะเราจะไม่ชอบ ฉะนั้นครูก็เอามาปิดไว้แบบนี้เลย อ่ะ ครูปิดไว้ปุ๊บ เหลือตัวเลขสองตัวนะคะ อ่า แต่ว่าครูมาอธิบายก่อนนะคะ อ่า อ่า มาดูกันนะคะ ตัวเลขขวามือครูคือหลักอะไรคะ ขวามือครู ครูหลักหน่วยนะคะ ซ้ายมือของครู ซ้ายมือคือตัวข้างหน้านะคะ ซ้ายมือคือหลักสิบนะคะ อ่ะ ซ้ายมือคือหลักสิบนะคะ ขวามือคือหลักหน่วย อ่ะ ฉะนั้นครูจะเริ่มทำการบวกแล้วนะคะ อ่ะ ครูปิดตัวข้างหน้า ครูปิดหลักสิบไว้ก่อน ถ้าครูปิดแบบนี้นักเรียน คงจะชอบวิชาคณิตศาสตร์แล้วแหละ เพราะว่าคณิตศาสตร์มีอยู่สองตัว อ่ะ เราจะไม่ดูเห็นตัวข้างหลังแล้วนะคะ ครูปิดไว้ อ่ะ ครูปิดไว้ ครูก็เอามาบวกเหมือนเดิมค่ะ กฎระเบียบเหมือนเดิมเลย กฎระเบียบ กฎข้อปุ๊บกฎอันนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ นี่คือกฎระเบียบนะ อ่ะ ฉะนั้นเราเอาหลักหน่วยมาบวกกันก่อนนะคะ ไม่ว่าบวกหลักอะไรก็แล้วแต่มีกี่หลัก มีหนึ่งหลักสองหลักสามหลักสี่หลัก ขั้นตอนแรกที่เอามาบวกก็คือให้บวกหลักหน่วยก่อนนะคะ ให้บวกจากซ้ายมือไปขวา ให้บวกจากขวามือไปซ้ายมือเสมอนะคะ ให้บวกจากข้างหลังไปข้างหน้านะคะ อ่า มาดูนะคะ สามบวกสี่ได้เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ ตัวเลขอะไรตัวมากคะ ตัวเลขอะไร ที่มากสองตัวนี้ อ่ะ ตัวเลขมากก็คือตัวเลขสี่ใช่ไหมคะ อ่ะ ตัวเลขสี่เราเอามาไว้ในใจ อ่ะ เอาสี่ไว้ในใจแล้วปุ๊บ ให้ ข้อสองชูนิ้วขึ้นมาให้เท่ากับจำนวนที่เอามาบวก ชูนิ้วขึ้นมาเท่าไหร่คะ สามนิ้ว ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้วนะคะ อ่า มีสี่อยู่แล้ว นับต่อเลยค่ะ สี่แล้วก็ห้า หก เจ็ด อ่า ฉะนั้นข้อนี้ได้คำตอบคือ เจ็ดนะคะ อ่า อันนี้ครูบวกกันเสร็จแล้วปุ๊บครูตัดออกเลย เพราะไม่มีค่าอะไรแล้ว เพราะว่าครูได้คำตอบแล้วคือเจ็ด ครูตัดออกเลยค่ะหลักหน่วย ฉะนั้นครูก็เปิดมาหลักสิบปุ๊บ เปิดหลักสิบ เห็นไหมคะ สองตัว หลักสิบ สองบวกกับสาม สองบวกกับสามนะคะ มาทำตามกฎเลยค่ะ ตัวเลขไหน ตรงนี้ไม่ต้องไปดูแล้วนะคะ ครูตัดออกแล้ว เหลือสองตัวนี้ อ่ะ ตัวเลขไหนที่มากคะ ตัวเลขสามมากใช่ไหมคะ เลขสามมาก อ่ะ ตัวเลขสามมาก ตัวเลขสามมากนะคะ มาใส่ในหัวใจเลย สาม ปุ๊บ อ่ะ ครูใส่เลขสามไว้ในหัวใจแล้ว ตัวเลขที่น้อย ครูต้องชูนิ้วขึ้นมาใช่ไหมคะ อ่ะ ตัวเลขที่น้อย ครูชูนิ้วขึ้นมา สองนิ้ว อ่ะ มีสามแล้วนับต่อค่ะ สี่ ห้า อ่า ข้อนี้ตอบเลยค่ะ ห้าสิบเจ็ด ไม่ยากเลยนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ ง่ายๆเลยนะคะ พวกเราคงจะชอบกันแล้วใช่ไหมคะ อ่า โอเค